อ้าวอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะ พี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนาครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยธกส.เขาแถลงข่าวเขาบอกว่าโครงการค่าเก็บเกี่ยวพูดชาวบ้านนะโครงการค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน10ไร่เนี่ย ก็จะมีระยะเวลาในการจ่ายก็คือ3ธันวาคมปี67คือปีนี้จนถึง30กันยายนปี68คนก็บอกโอ้โห รอยาวนานเหลือเกินทำไมมันถึงนานขนาดนั้นบางคนก็บอกว่าโอ้ไปเกี่ยวรอบ2แล้วมั้งผมก็เลยโทรศัพท์ไปถามผู้บริหารงานของธกส.เรียบร้อยแล้วนะครับทางธกส.เนี่ยเขาชี้แจงแล้วก็อธิบายมาแบบนี้ คือระยะเวลา3ธันวาถึง30กันยา68เนี่ย เป็นแค่ช่วงระยะเวลามันอาจจะมีตกหล่นมันอาจจะมีพี่น้องทางภาคใต้ที่เขาปลูกข้าวด้วยแล้วก็เขายังไม่เก็บเกี่ยวไงมันก็เลยต้องกระเถิบไประยะเวลาถึง30กันยา68มีคนตกหล่นนู่นนี่นั่นอันนี้รวมระยะเวลาตกหล่นแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยเงินจะโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยเมื่อไหร่ ล่าสุดเองเขาบอกว่าวันที่11ธันวาเนี่ยรอรายชื่อจากกระทรวงเกษตรและกระทรวงเกษตรส่งรายชื่อมาเสร็จสับปั๊บตามระเบียบขั้นตอนของธนาคารธกส.เองเนี่ยเขาก็จะมาตรวจสอบและก็คาดว่าจะมีการโอนเงินให้สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปซึ่งเขาบอกถ้าเร็วนะทุกสิ่งทุกอย่างเร็วเนี่ยศุกร์13นี้ก็จะเริ่มโอนได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าช้าก็คือไล่ไปสัปดาห์หน้าก็คือตั้งแต่16ธันวาคมเป็นต้นไปก็จะไล่เรียงตั้งแต่พี่น้องทางภาคเหนือจังหวัดต่างๆเดี๋ยวเขาจะมีนะว่าตารางเนี่ยจังหวัดไหนจังหวัดไหนเดี๋ยวถ้ามีตารางผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าจังหวัดไหนได้อะไรไม่ได้แต่ย้ำว่าเป็นพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนนะครับบางคนบอกว่าไม่เห็นได้เลยก็ไม่ได้ขึ้นทะเบียนก็เลยไม่ได้นะครับมิฉะนั้นแล้วใครขึ้นทะเบียนไว้ตรวจสอบยังไงคุณหนุ่มโดยปกติพี่น้องชาวนาเนาะที่เขาได้รับทุกปีทุกปีเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วนะครับตรวจสอบทางแอปธกส.ก็ได้หรืออะไรยังไงก็ได้แล้วมันมีเว็บไซต์หลายเว็บไซต์ที่สามารถไปตรวจสอบได้พี่น้องเกษตรกรชาวนารู้กันอยู่แล้วเนาะและที่สำคัญก็คือว่าเอาถ้าใครบอกตรวจสอบไม่เห็นได้เลยนู่นนี่นั่นโทรศัพท์ไม่มีเข้าไม่ได้นู่นนี่นั่นสัปดาห์หน้าไม่ต้องรีบนะครับสัปดาห์หน้าถ้าเพื่อนเขาได้แล้วเราก็ลองเอาสมุดบัญชีของเราเนี่ยไปที่ตู้แล้วก็กดดูซิว่า เงินมันเข้าหรือยังนะครับแต่ก็แสดงความยินดีด้วยนะพี่น้องชาวนานะครับไร่ละพัน ได้แน่นอนตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปคือตั้งแต่16เป็นต้นไปผมคิดว่าเดี๋ยวธกส.กับเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดก็คงแจ้งแล้วล่ะส่วนเรื่องของ ช่วยแต่ชาวนาไม่ช่วยชาวไร่บ้างเหรอมันสำปะหลังอันนี้ก็ฝากไปถึงรัฐบาลนะครับมันสำปะหลังก็ราคาตกต่ำมากพี่น้องชาวสวนยางบอกไม่เห็นช่วยชาวสวนยางแล้วอ้าวรัฐบาลฟังอยู่ก็ช่วยพี่น้องชาวสวนยางเขาด้วยเอาช่วยกลุ่มนู้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นอ้าวคำถามต่อไป เอางบประมาณมาจากไหนเนี่ยโอ้ย